สืบเนื่องมาจากภาพหลุดเนี่ยนะเป็นภาพของน้องไบร์ทวชิรวิชญ์กับน้องเนเน่พรณพันธ์นะคุณผู้ชมคะสาวคนนี้เนี่ยโอ้โหโด่งดังมากๆดังระดับแบบเอเชียกันเลยทีเดียวคือทุกคนต้องรู้จักนะรวมไปถึงหนุ่มไบร์ทของเราเนี่ยก็ยอด follow นะฮะก็เกือบยี่สิบล้านแล้วตอนนี้เนี่ยแล้วเขาไปคบหาดูใจกันตอนไหนนะแล้วมันมีภาพหลุดออกมาชาวโซเชียลก็ไปสืบกันแหละคุณผู้ชมว่าอ่ะไปที่ไหนไปยังไงไปทำอะไรและเขารู้จักกันได้อย่างไรอ่ะภาพนี้เลยค่ะคุณผู้ชมคะก็มีปาปารัสซี่นะไปถ่ายมาได้เป็นภาพที่น้องเนเน่กับน้องไบร์ทวชิรวิชญ์เนี่ยไป ญี่ปุ่นด้วยกันนะคุณผู้ชมคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย เราก็ทราบกันดีนะว่าไบร์ทเนี่ยโสดนะคุณผู้ชมคนก็จับไบร์ทเนี่ย คู่จิ้นของเขาอย่างน้องวินเมธาวินหรือไบร์ทเนี่ยถูกจับจิ้นกับเบลล่าลานีด้วยนะสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมคะก็เรียกว่าความรักมันออกแบบไม่ได้ความรักคือสิ่งที่สวยงามค่ะน้องไบร์ทวชิรวิชญ์ค่ะก็ออกมาเปิดใจครั้งสำคัญเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะว่ากำลังศึกษาดูใจหรือที่เรียกว่ากำลังคบกับเนเน่อยู่นั่นแหละซึ่งถามว่าเขาไปเจอกันตอนไหนเขาไปรู้จักกันตอนไหนเขาเป็นเพื่อนกันคุณผู้ชมเขาเนี่ยเคยมีผลงานร่วมกันนะเล่นซีรีส์ร่วมกันจำได้ไหมถ้าย้อนกลับไปนู่นเลย Together the Series นะเพราะเราคู่กันเนี่ยแหละคุณผู้ชมเขาก็เจอกันในซีรีส์แล้วก็เรียกว่าคุยกันเป็นเพื่อนกันมาตลอดรู้จักนิสัยใจคอกันเป็นอย่างดีที่คุยกันมากขึ้นเนี่ยก็เมื่อปีที่แล้วนะคุณผู้ชมเขาคุยกันมากยิ่งขึ้นเพราะ เนเน่ตอนแรกทำงานอยู่ที่จีนเนาะทำงานอยู่ต่างประเทศแล้วก็บินกลับมาที่เมืองไทยมาทำงานที่เมืองไทยก็จะทำให้นะฮะความรู้สึกหรือความสัมพันธ์ของไบร์ทกับเนเน่เนี่ยกระชับแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนักข่าวถามกันตรงๆเลยค่ะผู้ชมค่ะว่าณตอนนี้เนี่ยเป็นแฟนกันแล้วหรือยังนะน้องไบรท์บอกว่าขอแล้วครับก็คือใช้คำว่าแฟนเนี่ยแหละไบรท์วชิรวิชญ์ถือว่าเป็นพระเอกคนแรกๆนะคุณผู้ชมที่ประกาศผ่านโซเชียลว่ากำลังคบหาดูใจกับแฟนสาวอ่ะใช้คำว่าแฟนได้อย่างเต็มปากแล้วนะคือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าคู่นี้เนี่ยเขาประทับใจซึ่งกันและกันมาดูหนุ่มข้างรักอย่างน้องไบรท์วชิรวิชญ์นะคุณผู้ชมผมไม่เคยไม่มีความสุขสักวันที่อยู่ด้วยกัน แม้แต่ข้อเสียที่เขาบอกว่าเป็นข้อเสียที่ผมเนี่ยอาจจะไม่ชอบแต่สำหรับผมเนี่ยมองว่ามันคือความน่ารักข้อเสียหาไม่เจอผมแฮปปี้มากๆก็ไม่รู้สินะหรือว่าเราโตขึ้นมั้งจำคำนี้ไว้นะน้องไบรท์คือต้องบอกคุณผู้ชมเลยแล้วก็น้องไบรท์ด้วยว่าเป็นพยาน เรื่องราวความรักเนี่ยพวกเราก็ดูมาโดยตลอดนะตลอดระยะเส้นทางต่อจากนี้ไปซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยไบร์ทวชิรวิชญ์เขาเคยบอกไว้ค่ะคุณผู้ชมเขาถ้ามีแฟนเนี่ยจะพาแฟนไปเที่ยวสวนสัตว์ นี่ไงเขาไปกันมาเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมไปสวนสัตว์ที่เกาหลีก็มีน้องไบร์ทกับน้องเนเน่เนี่ยไปด้วยกันแล้วก็ไปที่ชิบูย่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะเขาบอกว่าไม่ได้ปกปิดแต่อย่างใดคือไปในสถานที่ที่คนไปเยอะๆเนี่ยแหละก็ไม่ได้โพกหน้าไม่ได้ใส่แว่นไม่ได้อำพรางตัวใดๆก็เหมือนกับว่าเป็นการเปิดตัวแบบไกลๆนั่นแหละคุณผู้ชมแต่หลายๆคนค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องของแฟนคลับเพราะน้องไบร์ทเนี่ยก็มีแฟนคลับเยอะแล้วก็ยังมีแฟนคลับคู่จิ้นอย่างไบร์ทวินอีกรวมไปถึงน้องเนเน่ก็มีฐานแฟนคลับเยอะเช่นกันคือน้องไบรท์เนี่ยบอกว่าแคร์แล้วก็เป็นห่วงในความรู้สึกนะของแฟนคลับทุกอย่างนะรวมไปถึงน้องเนเน่เช่นกันค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ประกาศผ่านโซเชียลเนี่ยบอกว่ากำลังคบหาดูใจกับไบร์ทวชิรวิชญ์ขอโทษที่ไม่ได้บอกแฟนคลับตั้งแต่แรกและก็ยังได้พูดถึงฝ่ายชายพูดถึงน้องไบร์ทด้วยนะคุณผู้ชมบอกว่าเป็นคนอบอุ่น เป็นคนที่เรียกว่าเรา support ซึ่งกันและกันเสมอปิดท้ายด้วยขอบคุณนะที่เป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางของเนเน่แล้วก็สนับสนุนกันมาโดยตลอดนั่นเองก็เรียกว่าความรักของคู่นี้ค่ะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็จับตาดูความรักของไบร์ทเนเน่ต่อไปแต่ถ้ารักไบร์ทนะคุณผู้ชมฝากติดตามภาพยนตร์ด้วยเธอ for Cash ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์นะที่น่าตีตั๋วไปดูหนังอุดหนุนหนังไทยกันเธอ for Cash สินเชื่อรักแลกเงินนั่นเองค่ะ